ติดลบหุ้น MODERNA อยู่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะทำยังไงดี เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือช่อง Kelly VI Coach นะครับ มีคำถามจากทางบ้านถามมาจากทาง ไลน์ โอ เอ นะครับว่าลงทุนอยู่ในหุ้น MODERNA นะครับ ติดลบอยู่ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ แจ้งมาว่ามีทุนเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้าจุดแปด นะครับ วันที่ทักเข้ามาถามเนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชาร์ต MODERNA กันก่อนเลยนะครับ ในภาพนี้นะครับก็เป็นราคาชาร์ตหุ้น MODERNA นะครับซึ่งเคยขึ้นไปอยู่ที่ all time high นะประมาณ สี่ร้อย กว่าเหรียญเกือบ ห้าร้อย นะครับทีนี้ตอนที่สำหรับต้นทุนของเพื่อนท่านนี้ที่ทักเข้ามานะครับก็คืออยู่แถวๆประมาณนี้นะครับ สามร้อย กว่าๆนะครับเกือบ สี่ร้อย นะครับแล้วก็วันที่ถามเนี่ยราคาลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เหรียญแล้วนะครับซึ่งถ้าจากในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าจากจุดนี้เนาะข้างบนนะครับลงมาเนี่ยคือติดลบไปประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเราจะทำให้กลับขึ้นไปอยู่ที่จุดเดิมนะครับแปลว่าเราจะต้องบวกขึ้นมาเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละที่เป็นเรื่องที่ยากนะครับ การที่ติดลบลงมาเยอะขนาดนี้นะครับ คือกว่าที่เราจะทำกลับขึ้นไปได้เนี่ยมันก็จะต้องทำให้ผลตอบแทนที่เรามีนะครับมันเติบโตกลับขึ้นมาเป็นเท่าๆเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆตอนเราใส่เงินไปเราใส่ไปร้อยหนึ่งเนาะตอนนี้มันเหลืออยู่ สมมติมันลงมาเหลือ ห้าสิบ แล้วกัน เราจะได้คิดตามง่ายๆนะครับ ลงมาเหลือ ห้าสิบ เนี่ย ไอ้ห้าสิบ ที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าจะกลับให้มาเท่าทุนเนี่ย แปลว่าเราจะต้องทำกำไรให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะกลับมา หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นอันนี้มันก็เลยจุด cut loss มาไกลแล้วนะครับ จากที่ได้พูดคุยเนี่ยนะครับ ก็เพื่อนท่านนี้เขาก็บอกว่าโดยปกติในแนวการลงทุนของเขาเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบ ลงตาม business cycle นะครับ ก็คือดูรอบของธุรกิจนะครับ แล้วก็มักจะถืออยู่ยาวนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยมีประเด็นมาฝากนะว่าเราจะทำยังไงกันได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือมันเลยจุด cut loss มาไกลแล้ว คือถ้าเราจะเก็งกำไรเนาะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันติดลบเนี่ยเราควรจะ cut loss ไปได้แล้ว แต่เนี้ยคือมันมาไกลแล้ว เพราะฉะนั้น เขาบอกว่าจะถือยาวด้วยนะครับ ก็ต้องมาดูว่า ในมุมมองอนาคตนะครับ เรามองว่าธุรกิจของบริษัทนี้มันจะไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับคำถามคือถ้าในอนาคตนะครับมีจำนวนผู้ป่วยน้อยลงนะครับคำถามมันก็คือแล้วเรายังจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนกันอยู่หรือเปล่า เราจำเป็นที่จะต้องมี booster กันต่อไปไหมนะครับ แล้วก็ในปีต่อๆไปนะครับ มันจำเป็นที่จะต้องมีการเอามาฉีด boost เนี่ยทุกๆกี่ปีนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นคำถามที่ทุกวันนี้ผมว่าก็น่าจะยังไม่มีใครตอบได้นะครับ แม้แต่คนใน Moderna Pfizer เองก็ตามเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ เขาอาจจะยังไม่สามารถบอกได้ว่าเออมันควรจะมาฉีด boost อีกทีใน หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี หรือ ห้า ปีข้างหน้า อันนี้เราไม่ทราบเลยนะครับ อย่างที่สองก็คือถ้าเกิดว่าในอนาคตเรามี ยาที่สามารถใช้รักษาได้ ก็คือป่วยก็ไม่เป็นไรเข้าโรงพยาบาลไปแล้วก็กินยารักษานะครับตอนนี้มันยังแพงอยู่นะแต่ถ้าในอนาคตมันเริ่มสามารถทำได้ในระดับแมสมากขึ้นนะครับมันก็จะมีผลที่จะทำให้เออคนที่ไม่แน่ใจที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยเขาอาจจะเลือกที่จะไปรักษาด้วยยามากกว่านะครับเพราะมันเป็นทางเลือกนะครับที่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบการฉีดยาเนาะแต่เลือกที่จะกินยาอันนี้เขาโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ตัว MODERNA เองเนี่ยขาดรายได้ไปด้วยนะครับประเด็นถัดมาก็คือในเรื่องของตัวธุรกิจเองนะครับอันนี้ต้องบอกว่าผมเองต้องออกตัวว่าผมจบวิศวะนะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อในวงการแพทย์หรือเภสัชเท่าไหร่นะครับแต่พอมีนักเรียนที่เป็นเภสัชกรนะครับเขาก็แชร์มุมมองมาบอกว่า จากที่เขาไปทำการบ้านของ MODERNA มานะครับ MODERNA เนี่ยมีเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยแหละที่เพิ่งจะทำเงินให้กับบริษัทได้เป็นชิ้นแรกนะครับ นั่นแปลว่าจริงๆถ้าก่อนหน้านี้ไม่มีโควิดนะบริษัท MODERNA จะยังไม่มีรายได้ต่อไปนะครับคำถามก็คือแล้วในอนาคตเนี่ยไอตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันเอาไปใช้อะไรต่อได้บ้างนะครับแล้วเขาจะมีรายได้จากอย่างอื่นได้ไหมที่มันไม่ใช่โควิดนะครับประเด็นที่สองก็คือใน pipeline ที่เขามีการทำงานวิจัยอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่จะสามารถออกมาทำในตลาดสามารถทำเงินได้จริงๆนะครับซึ่งธุรกิจประเภทการแพทย์นะครับอะไรพวกนี้นะครับเขาจะต้องใช้ระยะเวลานะในกว่าที่จะวิจัยนะครับแล้วมาทดลองทดลองผ่านเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเอาออก Public ได้นะครับแล้วค่อยออกมาทำเงินได้เนี่ยมันจะต้องมีงานวิจัยออกมาเนี่ยต่อเนื่องนะครับเป็น pipeline อย่างที่ว่าเนี่ยซึ่งถ้ามันยังไม่มีตัวไหนที่สามารถทำเงินได้นะครับความคาดหวังของคนในตลาดก็คือแล้วคุณจะกลับมาทำกำไรได้เมื่อไหร่นะครับนอกจากนี้นะครับมันก็จะมีประเด็นอื่นเล็กๆน้อยๆแต่อันนี้ผมก็มองว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรเท่าไหร่นะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ซี อี โอ ของ MODERNA เองเนี่ยก็มีขายหุ้นออกมาแต่จำนวนไม่เยอะนะนะครับถึงแม้ว่าจะขายออกมาแล้วได้เป็นล้านเหรียญก็ตามนะครับ จำนวนที่เขายังถืออยู่เนี่ยก็คือมีอยู่อีก ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านหุ้นซึ่งมันยังถือว่าเยอะอยู่มากนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีประเด็นอะไรเพียงแต่ผู้คนสงสัยว่าทำไมถึง account Twitter ของคุณสเตฟานเบนเซลเนี่ยถึงหายไปนะครับอันนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาก็เชื่อมโยงกันนะเนาะตามสไตล์ของตลาดลงทุนนะครับว่า มีข่าวออกมาก็พยายามเชื่อมโยงว่าเอ้ยแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ในในแง่มุมมองของการเป็นนักลงทุนดีกว่านะครับเราควรจะพิจารณาอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะผมก็อยากให้มองว่าเรามองธุรกิจนี้ระยะยาวยังไงนะครับโอกาสในการที่เขาจะทำรายได้เขาขึ้นมาเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้เราต้องไปทำการบ้านศึกษาดูนะครับประเด็นที่สองก็คือพอเราลองศึกษาดูแล้วเนี่ยเราเข้าใจธุรกิจ ที่เราลงทุนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับก็อย่างที่ผมออกตัวผมจบวิศวะมาผมอ่านเรื่องการแพทย์ไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะว่าศัพท์บางอย่างมันก็ยากเกินไปอ่ะคือมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะ <laughs> เออมันก็อาจจะยากไปนิดนึงนะครับสำหรับเราถ้าถ้าเรียนทางแพทย์หรือเภสัชมาผมคิดว่าอาจจะเข้าใจนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยผมไปเปิดดิกดูมันก็ไม่มีคำแปลตรงๆนะครับมันเป็นชื่อโรคบ้างเป็นชื่อเทคโนโลยีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่มีดิกที่จะแปลให้ตรงๆได้ด้วยนะครับสุดท้ายนะครับประเด็นที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของอความคาดหวังของคนในตลาดนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าราคาหุ้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้คนที่จะควบคุมได้ก็คือตลาดซึ่งมันเป็นคนส่วนใหญ่ไงบางคนอยากซื้อบางคนอยากขายนะครับถ้าคนอยากซื้อมันมีมากนะครับมันก็จะทำให้ราคาเนี่ยมันถูกดันขึ้นมาได้นะครับทีนี้คนจะดันราคาขึ้นมาได้ก็ต้องมี มีมุมมองที่เป็นบวกเนาะคาดหวังว่าราคา ธุรกิจของบริษัทเนี่ยมันจะเติบโตไปได้นะครับเพราะเจ้ามือที่แท้จริงก็คือผลประกอบการนั่นเองนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าในแม้ในช่วงปีนี้นะครับ ในระดับมหภาคเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีปัจจัยที่เป็นบวกต่อสภาพภาพรวมของตลาดนะครับไม่ว่าจะเรื่องของเฟดจะ ขึ้นดอกเบี้ยจะทำ tapering จะมีทำ tapering เดี๋ยวมันก็จบแล้วแหละนะฮะเดี๋ยวจะทำ คิว ที ด้วยนะครับพวกนี้ดูแล้วไม่มีอะไรที่มันจะมาช่วยเป็นปัจจัยบวกให้ตลาดเลยนะครับแต่บางบริษัทผลประกอบการออกมาดีมากนะครับมันก็วิ่งสวนเลยแล้วถ้าอะไรที่ ยิ่งแย่เข้าไปอีกนะครับก็อย่างเคส Facebook เนี้ยนะครับจำนวน Active User นะครับไม่เป็นไปตามที่คาดนะครับมันก็ drop ลงมาเยอะมากเลยนะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือเป็น สิ่งสำคัญนะครับที่ตลาดไม่มีความคาดหวังตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าแล้วในอนาคตเนี่ยมันจะมีความ solid แค่ไหนนะครับในตัวของธุรกิจนะครับสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ซึ่งมันจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของราคาลงมาหรอกแต่มันเกี่ยวอยู่นิดหน่อยตรงในแง่ของการบริหารจัดสรรพอร์ตของเรานะครับซึ่ง ในในความเป็นจริงนะเราจะมีหุ้นอยู่แบบสามสิบ สี่สิบ ตัวเลยมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำการบ้านได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเราควรจะทำการบ้านให้เข้มข้นแล้วก็มีการกระจายความเสี่ยงนะครับผมแนะนำว่าควรจะมีหุ้นสัก ห้าถึงแปด ตัวนะครับถ้าเรา all in ไปอยู่กับตัวเดียวเนี่ยนะครับ all in ในที่นี้คือมันไม่ได้ใส่เงินเข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆหรอกแต่อย่างเช่นเราไปลงทุนใน ต่างประเทศเราก็ซื้อหุ้นตัวนี้ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณต้องทำการบ้านหนักมากอะ เราก็ต้องเข้าใจธุรกิจนี้แบบลึกมากๆถามอะไรก็ตามต้องตอบได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้คุณถึงจะใส่เงินเข้าไปเยอะๆได้แต่ถ้าคุณมีหุ้นสักประมาณแปดตัวนะครับห้าตัวถึงแปดตัวนะครับมันก็จะกระจายเงินของเราออกไปนะครับเรามีอยู่ร้อยหนึ่งเนาะเราใส่ไปสมมุติว่าใส่ไปห้าตัวก็ใส่ไปตัวละยี่สิบใช่ไหมครับถ้าในยี่สิบตรงนี้นะครับมันติดลบไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือมันจะติดลบไปประมาณสิบสี่บาทเนาะฉะนั้นเงินมันก็จะ เมื่อเทียบกับทั้งพอร์ตนะครับมันก็คือหายไปประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันจะไม่ไม่หนักมากนะครับแล้ว ถ้าเกิดว่าเรามองว่าธุรกิจมันยังดีนะครับมันก็เป็นโอกาสให้เราเข้าถัวแหละนะครับมันก็จะถัวด้วยเงินที่ไม่เยอะด้วยเช่นกันนะครับก็จะทำให้การฟื้นตัวของพอร์ตของเราเนี่ยก็กลับมาได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคและนี่ก็เป็นทั้งหมดที่อยากฝากไว้เป็นไอเดียนะซึ่งเราน่าจะเอาไป apply ใช้ได้กับหุ้นทุกๆตัวนะครับก็อยากให้ศึกษาธุรกิจของเขาให้ดีนะครับแล้วเรามีความเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ มากกว่ามาโฟกัสในเรื่องของราคาแล้วก็เราจะมาทำยังไงดีนะครับซึ่งจริงๆถ้าเราทำการบ้านมาดีนะคำถามนี้จะไม่มีตั้งแต่แรกนะครับก็ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสติใส่ใจแล้วก็ลงทุนอย่างปลอดภัยกันทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ